ได้บ่เดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามเลขคุณยายถึงนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นฝันนะคะเพิ่นฝันฝันว่าจังใดนะ
ฝันว่าเห็นอยู่พ้นปัวเพิ่นพาไปกันแบวอยู่พ้นปัว ได้สามศูนย์แปดเห็นสามศูนย์แปดเรื่อย
อืม อืมไปขออยู่โพนปวกได้สามศูนย์แปดนะคะงวดนี้นะคะกสิมาติดตามนำคุณยายเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ว่าเพิ่นสิว่าจังใดนะคะท่านผู้ชมเนาะมาฟังความฝันเพิ่นนำนะคะเนาะว่าประจำงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะสิได้เป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าก็เป็นตั้งแต่ปีกายพุ่นเนาะครับท่านผู้ชมที่พอเที่ยงเดินทางมาเนาะวันนี้มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดกาฬสินธุ์มาอำเภอสามชัยก็เลยก็ต้องมาติดตามเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะไปครับท่านผู้ชมห้องบ่ว่าหลายยายห้างครับผมไปฟังความฝันจากคุณยายบุญถึงพร้อมๆกันเลยครับผมตอนนี้คุณยายเพิ่นพร้อมแล้วครับตั้งกล้องกันสลอสเลเต้มาหยาอยู่ครับวันนี้นักข่าวมาหลายครับผมเนาะไปครับไปฟังนำกันชัดๆเลยครับผม
เนาะคันสิให้ฝันก็สิฝันให้ฟังเด้อฝันเมื่อคืนนี้ บ่มันได้ฝันโดนเด้ ฝันมือที่แรกเนาะเอามือที่แรกก็เนาะ
ฝัน
ฝันมา คือมันไปเลี้ยงงัวซื่อๆบ่คือมันคิดบ่ ย่างไปผัดไปเปิดนกขุมไปเปิดนกขุมนกขุมผัดบินออก ผัดมีไข่ไข่เดียว ไข่ไข่เดียวนี่ก็สิเอามันโลดดอกว่าซั่นก็เลยกำเอาไข่หน่วยเดียวนะไข่นกขุม แม่มันบ่ได้มันบินออก ก็หลังจากนั้นมาก็มีดมามีดมาหลายมือแล้วก็ห้อมแต่มาฝันเมื่อคืนนี้ ฝันเมื่อคืนนี้ก็เลยฝันว่า เด็กน้อยมาขออยู่น้ำ แต่เพิ่นให้อยู่เพิ่นให้เฮาเป็นปริศนาแต่เฮาไปเอาที่ที่สิฮู้จักคักๆนี่ คือตอนว่าเฮาไปขอเพิ่นแล้ว เฮาจะมานอนหลังหลังไปขอแล้วนี่เฮาจะฝันคิว
โอ้ครับ ครับ
จ้าเฮาจะฝันคิว
ครับ
เพราะว่าเฮาไปขอแล้วนี่ก็มาอธิษฐานอีกเทื่อนึงว่าเออลูกหลานนั่น บ่เห็นหุงเปิดหูเปิดตาเด้อปู่เอ้ยปู่หูแก้วตาทิพย์เฮาก็อธิษฐานลงไปแม่นบ่เฮาก็กราบเฮาก็ระลึกถึงเพิ่นเฮาก็มาฝัน
ครับ ครับ
คันคันคันไปเอาแล้วมาฝันนั่นก็มักจะเข้าอยู่เลย
โอ
อย่าว่าคอยลงคอยลงเดี๋ยวบ่เข้ากล้อง
้
มันบ่เข้ากล้องบ่
เว้าแห้งๆเลยบ่ได้รักผู้ใดมาดอกความฝันนี่ฝันเองทั้งนั้น
เออ แม่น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 เออความฝันบ่ได้ลักไผมาเนาะเออคันบ่ได้ลักไผมาก็สิเปิดสิบสองหลอด
อ่าสิบสองหลอดเลยเนาะ
ครับผม เปิดเสียงดังๆเลยครับคุณแม่
ฝันมาเด็กน้อยมาขออยู่น้ำเด็กน้อยผันอุ้มลูกบอลมาฝันเมื่อคืนนี่
อืม
เด็กน้อยผันเด็กน้อยผู้ชายผู้งามงามดอกเข็ดตุปุอยู่แต่บ่แม่นคนขาว
อืม
ลักษณะคนนั่นดำดำอ้วนอ้วนตุปุให้อยู่น้ำแหน่ว่าซั่นมาอยู่น้ำจังใดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ใหญ่บ่ทันเบิดอยู่อย่ามาเว้าบ่เอาดอก ว่าจังไดก็บ่หนีบักอันนั้น
ว่า
ส่งก็บ่นุ่ง
ว้าย
เออ
โอ
บ่นุ่งส่งนุ่งเสียส่งเสียบ่นุ่งอุ้มลูกบอลมาพร้อมให้อยู่น้ำแหน่
้
แม่ใหญ่ให้อยู่น้ำแหน่เอาผมไว้น้ำแหน่ มันก็บ่หนีเฮ็ดจังไหนมันก็บ่หนีก็เลยอุ้มเอามันอุ้มเอาบักน้อยๆอุ้มมาคาบเอวนี่
อืม ครับ
อ๋อบักน้อยๆนี่แหม่สมาเป็นตาฮักแท้ว่าซั่นแม่ใหญ่เอาอยู่ดอกลาเพิ่นมาในฝันนั่นเออ
เออ
ฝันกับฝันจังซี่แล้วมันอุ้มลูกบอลมา ผัดบ่นุ่งผ้านุ่งแพร แต่ว่าเป็นเด็กน้อยอยู่คันเว้าน้อยก็บ่น้อยคันว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่คนสิประมาณ
อืม
ขวบกว่าๆนี่ล่ะ
อืม
โอ้โอ้โอ้
ผู้ชาย
ครับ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 
แต่ว่ายายก็ว่ายายฝันนี่คันฝันลัทธินี่นี่ มันมีแนวได้อยู่นะมันมีแนวอุ้มอยู่นะคือสิได้อยู่แต่ว่า
อืม
ในลักษณะของคุณยายเนาะ คันเว้าแล้วปู่คือสิอุ้มเฮาอีกต่อไปอีกอยู่จักหลายๆครั้งอยู่นะ
อื
หลายงวดอีกอยู่
ม
แม่น ข่อยคิดอยู่
ในความในความรู้สึก
แม่น
ของยายนี่แม่นบ่ครับ
ข่อยคิดอยู่อือข่อยคิดอยู่เพราะว่าข่อยก็ว่าเออปู่เอ้ยลูกหลานเว้าไว้
อืม
รับสัญญากับอย.ศิลป์กรมมอเตอร์นี่ลูกหลานก็บ่ลืมเด้อ
โอ้คือซื้อมอนแต่เนาะ <laughs>
อย่าสิมาบีบคอลูกบีบคอหลานเพิ่นไปเฮ็ดเด้ในคืนวันที่สิบ
อ่า เพิ่นไปถาม
นั่นเพิ่นไปทวง
เพิ่นไปถามยาย
เลยเห็นแต่หัวเพิ่นม้วนนุ่มอุ้มเพิ่นเลยสิไปจกยายนะจกลงไปบีบคอนะ
อืม
ได้ก็เลยมากลางคืนนี่ว่าบ่บ่เว้าปู่บ่ได้ดอก
อืม
ก็เลยนั่งเว้าอยู่ในเฮียนล่ะยกมือขึ้นปู่เอ้ยอย่ามาหยอกลูกหยอกหลานเด้อกรมมอเตอร์เพิ่นยากอยู่
อืม
เพิ่นสิให้อยู่บ่ถิ่มดอกความสัญญากันกรมมอเตอร์บ่เฮ็ดผู้ขาได้ผู้ขาก็สิซื้อให้ก็วางจี้ล่ะ
อืม
ก็เลยหลังจากนั้นมาก็ผมแต่มาฝันว่าเมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้แสดงว่าเพิ่นมาซ้ำให้ตัวนี้เพิ่นมาซ้ำโชคให้ตัวนี้
ผัดเอาอยู่เด็กน้อยนั่นอุ้มเอาพร้อม
อืม
เป็นตาฮักคือหยังนี่บักนั่น
หรือแม่น หรือแม่นเพิ่นว่ามึงหันมันทันได้พอเอาไปอีกซะเพิ่นว่าจั่งซั้นบ่ฮึ
สิแม่นอยู่ก็บ่จัก แต่ว่าคันเฮาขอแล้วนี่มันก็มา
อืม อย่าเว้าควายหลาย
ฝันน้ำก้นน่ะนะ
ครับครับ
เอาควายอยู่บ่ปานนี่
ควายอยู่
โอ้ยเอาบักอะโหลมานี่นะพอยังนั่นอยู่ โพดคือโพแท้กูมอเตอร์นี่
เอา บัดที่นี่ความฝันจังซี่ คันแม่นให้ตีเป็นตัวเลขสิตีตัวใดยายสิตีเป็นตัวใด
คันให้ตีเป็นตัวเลขบ่
แม่น
ตีก็ตีง่าย อืม ตีมองใดตีง่ายว่าตี มันอุ้มลูกบอลมาพร้อมเด็กน้อยกับน้ำหนึ่งแม่นบ่
อ่าเดี๋ยวหน่อยนึง
ครับ
เออเลขที่บ้านก็หาแม่นบ่
อ่า
มันก็หนึ่งศูนย์ห้าเท่านั้น
โอ้ดูฟุตบอลเป็นศูนย์
หนึ่งศูนย์ห้า เอาลูกฟุตบอลเป็นศูนย์
ลูกบอลมันเป็นศูนย์ตัวจ้ะมันสิเป็นหยังเป็นวงกลม
อื ม
บ้านเลขที่ห้าหนึ่งศูนย์ห้า
ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอา บ่พื้นคุณยายก็ตีได้จังสั้น
อืม
โอ้
คันที่หมอหมอบอบอก็คือให้ไปขอเพิ่นซะก่อน
อืมก็สิไปขออีกเทื่อนึงอยู่
ไปบ่ไปเท่านึงแล้วไปจน
อืม ไปจนได้
ไปจนได้จน
ไปจนรวยพุ่นแล้วเนาะครับเนาะครับผม
นั่นผุนตัวเนาะเฮ็ดจังไดซั่นน่ะได้สารมาให้แล้วจังสิไปขอดีแล้วเนาะแม่นบ่พ่อแหลมเจ้าว่า
ครับแมน
อืม ปันลูกปันหลานตัวให้อาศัยหยังมันบ่มีหยัง
ครับ
อืม
แรงแหงปานนี่สิไปหาไสมากินไปทางไหนก็มีแต่โควิดโควิดหยังแต่มันสิตายซั่นตัวคน ก็สิอาศัยผู้อยู่นำมันแหล้ว ผู้อยู่น้ำเพิ่นก็เข้าให้ซุเที่ยอยู่ดอก
อืม
แต่ว่ากระดวงไผดวงมันเนาะ
ครับ
อันนี้มันก็ตีกันบ่ได้เนาะผู้ขาก็ว่าไปพร้อมเด้กาดคุณยายถึงนี่บอกบ่คิ้วหรือตีบ่แม่นเออเลี้ยงก็บ่ได้ห่มหัวก็บ่ได้โกนอืมขาวก็บ่ได้นุ่งอย่าสิว่าไปขาคุณยายถึงผู้ขาบ่ทันอยากตายเด้อว่าซั่นดอกโปรโมเตอร์เพิ่นในหัวอืมอันนี้แล้วแต่วาสนาเนาะ
แม่นแม่นครับคุณยาย
ไผตีถือกับผู้นั้นก็ได้ ผ
คุณยาย
ู้ใดตีบ่ถือกับพลาดเป้าไปก็บ่เป็นหยัง
ยายก็
ถือว่าใจมัก
ยาย ยายก็อั่นเอาแต่ความฝันมาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะเนาะ
ก็เว้าสู่ฟังจังซี่สู่เที่ยแต่กลุ่มมอเตอร์ก็ตีถือสู่เที่ยหาลังเที่ยก็ผิดแต้มเดียว
ครับ
อืม
ยายตี
อืม
ผิดหน่อยๆก็มีโอ้เสียดายเพิ่นก็ถือบางคนเพิ่นก็ถือได้เพิ่นก็มีน้ำใจมาให้เพิ่นก็เอายื่นมาให้กลุ่มมอเตอร์กลุ่มมอเตอร์ก็ป้อนให้
ครับ อืม
ยายยายเพิ่นก็บ่ซื้อ
ให้เฮา ให้เฮาไปเบิ่งซะก่อนไปหาเพิ่นซะก่อน
บ่ลงทุน เพิ่นบอกแต่ความฝันเนาะคุณยายเพิ่นก็บอกแต่ความฝันเฮา
แม่น ฝันงวดวังหันตีงวดวังหันเนาะคันสิเว้าว่าลือของเก่ามาสอนสู่ฟังเนาะอืมโพ้นปวกนั่นมันเกิดเป็นทองคำอยู่จอม
โอ้
มันก็บ่พ้นใหญ่เด้ล่ะอื้ออันซ้ำนี่เนาะ
อืม
ประมาณอืมบ่ใหญ่เด้
อืม
แต่ว่าคันเอาแป้งขึ้นไปมันน่ะเป็นข้อเหยาะขึ้นมาโลด
อืม
เห็นทั้งแปดเห็นทั้งสามนี่เนาะกลุ่มมอเตอร์บางหันเนาะ
แม่นอยู่แม่น
ศูนย์นี่ยืนพ่อบ่
โอ
หาซ้ำใด้ได้ซ้ำนั่นแม่นบ่
โอ้เพิ่นก็ให้ให้ตรงอยู่เนาะคุณยายเนาะให้จักสามตัวพุ่นได้บ่เว้าจังซั่นน่ะ
ให้ตรงอยู่เด้ แม่น ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนี่ฟันกับมาเข่าเป้าอีกงูสามตัวอยู่ในวงหล่อรถนี่รถจังสี
โอ
สีขาวไปจักไปยังไปเปิดออกอันมันเป็นหยังคือมาปาดล้อรถข้างเดียวรถเป็นหยังคือแล่นมาได้แต่ว่าบ่มีป้ายทะเบียน
้
อืม
งูสามตัวตัวสามมันใหญ่กว่าหมู่มันสิออกมาโศกยายมาโศกสามเที่ยขาแม่ขาแม่บอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลยว่าบ่ขาลามันจ้อยว่าซั่นแล้วว่าปากเป็นแปดเด้อก็มูเตอก็ว่าปานนั้นตัวเนาะ
อืม
อืม
ให้คักแท้เด้บ่แม่นเพิ่นบ่ให้เพิ่นก็อยากปั่นเฮาแท้
ครับ ครับ
ยายก็บ่ได้ซื้อว่าบ่ซื้อก็มีผีว่ามา ยายไปเขาเยาะเขาเยาะออกไปเลี้ยงงัวก็ติดซาเล้งถ่าย้ายมาไปย้ายมาไปหัวเลขอยู่หันเจ้ามืออยู่หันเนี่ยเอาสักสี่ร้อยสี่สิบบ่เอาเลขสองตัวห้อยว่ามันสิหงายลงหันแล้วโอ้จังสันดอกพ่อยังขันดวงบ่มีผีป่าให้ผีบ้านก็บ่เอา
นี่นี่ล่ะคำของคุณยายถึงผีป่าให้ผีบ้านบ่เอาเพิ่นว่า
แม่น แม่นอีหลีเด้ค่ะแม่นอีหลีเด้
ว่าเรื่องจำได้ครับ
อืมแม่นอีหลีอืมคันสิได้บินมาคือนกเจ้าแม่นบ่เพิ่นว่า
แม่นครับผมแม่น
คันสิบ่ได้ก็บินผายคือนกหยังแม่นแท้ๆเด้
แม่นอีหลี
อืมเอามาเป็นโตเพราะว่าเอาแม่เอาแม่มึงเอาไปถิ่มไว้พุ่นไปซื้อตัวอื่นเฉย หลายเที่ยอยู่เด้ผู้ขานั่นบ่แม่นเว้าเอาเด้
ครับ
หลายเที่ยอยู่อืมดวงบ่มีดอกน้ำจังซี่
อืม
มีแต่ดวงปั่นหมู่ปั่นหมู่ก็คือจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมก็นับใจน้ำใจคุณยายอืม
ให้ตีเอา อืมบ่เป็นหยังตีได้ก็ถือว่าบุญเฮามีวาสนาเฮาหลายผู้ใดตีบ่ได้ก็ซุยหน้าซุยหลังอยู่หั่นล่ะคือยายนี่ล่ะ
แต่ว่าในความฝันของคุณยายถึงงวดนี้ก็คือตีให้เป็นหนึ่งห้าศูนย์
ฝันว่าซั่น จ้า
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า
มันเป็นเด็กน้อยเด้มันเป็นเด็กน้อย
อืมเด็กน้อยนี่ก็น้ำหนึ่ง
ประมาณปีกว่า จ้า
ศูนย์ก็คือลูกฟุตบอล
แม่น
ครับผมบ้านเลขที่คุณยาย
อุ้มมาพร้อมเนาะอุ้มลูกบอลมาพร้อมให้อยู่น้ำแหน่ให้อยู่น้ำแหน่โอ้ยว่าเอาดอกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็บ่ทันใหญ่ว่าซั่นยายว่า
ห้า แต่ปานนั้นก็ยังเอาคือเก่าอยู่
เอาคือเก่าอุ้มเอาพร้อม
แสดงว่าได้แล้ว
อุ้มพร้อมเด้อุ้มน้อยๆน่ะ
แสดงว่าแม่นแม่นแท้ละ
คาบเอวกลับโลดโอ้ยมาอุ้มเต็มมือดีแถวมันมันเป็นอ้วนๆตุ๊ปุบักนั่น
ครับ อืม
นี่แล้วก็ตีจังซี่ก็
อันยกให้เบิ่งแหน่คุณแม่
คือเด็ดเด็ดกะเนาะ
นี่ครับ
คือเด็ดเด็ดกะ
ก็ตัวเดียวโคโลครับท่านผู้ชมเนาะแดงจึงครึ่งตัวเดียวโคโลคุณแม่ถึงเพิ่นตีให้ครับผมหนึ่งก็มาจากเล็กน้อยครับผมเล็กน้อยก็น้ำหนึ่งศูนย์นี่ก็มาจากลูกฟุตบอลครับผมพอเด็กน้อยอุ้มลูกฟุตบอลมานำน่ะห้านี่ก็คือบ้านเลขที่ของคุณยายถึงครับผมคุณยายถึงก็เลยตีให้เป็นหนึ่งศูนย์ห้าก็ให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมก็ยังคุณยายถึงเพิ่นบอกล่ะครับ
ครับ
บ่แม่นว่าบ่ถือแล้วสิเอาคนมาขามาแกงเราบ่แม่นได้ครับเพิ่นก็ให้แค่เป็นแนวทางเพิ่นฝันแนวใดเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังไผมักก็จังค่อยจัดครับผมกัดกันเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะครับ
เอาอวย
ค่ะคุณ
ผมหนึ่งศูนย์
มาทางพี่
ยายอวยมาให้หนูนำเลยค่ะ
ห้า
อ่า
เอา
อ้าว
อืมครับ
เห็นสุภูสุคนครับเนาะ
คุณยายเพิ่นก็มีน้ำใจให้ครับเอ่อพี่น้องนะครับแบ่งปันมา
นี่แหละค่ะตัวเลขที่คุณยายเพิ่นตีให้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
อ่าพี่น้อง